ค่ะ เอาอีดอกหายไปเลยสองเม็ด เออได้อยู่หกสิบค่ะตามสู้อ่ะ total win เท่าไหร่คุณผู้ชมดูเลยดูเลยจะใจ เอาละค่ะกลับมาพบกับคุณป้าเซร่ามูนคนดีคนเดิมของทุกท่านอีกแล้วนี่ค่ะ ตบมือ อ่ะเป็นยังไงบ้างไม่ได้เจอเจอกันมาเนิ่นนานเหลือเกินนะคะวันนี้คิดถึงกันหรือเปล่า กลับมาอีกแล้วค่ะกลับมาเล่นเหมือนเดิมจ้าสล็อต PG สล็อต Candy Crush เออวันนี้เลือกเป็น Candy Crush นะคะเอ่อสล็อต PG สล็อตแตกง่ายอะไรวะไปนี่ฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีไหมนะฮะอ่ะเลือกเป็น Candy นะคะวันนี้เลือกสีเนี่ยค่อนข้างน่ารักสดใสนะคะเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่าอ่ะ bet ที่เท่าไหร่ดีคุณผู้ชม bet ที่เท่าไหร่ดีคุณผู้ชม หนึ่งร้อยก่อนนะคะวันนี้เครดิต ห้าพัน บาทจ้า แบบหมานนะคะเออเอาไปเลยแปดสิบครั้ง auto ค่ะแบบเทอร์โบใส่ไปยั่วหกสิบค่ะคุณผู้ชม เลิศนี่คุณผู้ชมถ้ามันเป็นช็อกโกแลตมันจะระเบิดนะคะเออแล้วก็เป็นขนมเรียงกันมันก็จะได้ไปเรื่อยๆไปได้ไปเรื่อยๆอ่ะตัวจรวดจะพุ่งใส่นะคะ เออแล้วก็ได้เงินด้วยนะคะหนึ่งร้อยสามสิบแน่เมื่อกี้ อ่ะสกูตเตอร์วันนี้รับบทเป็นน้องหมีสีชมพูจ้ะได้สามตัวเข้าหมุนฟรีไปเลยยั่วๆจ้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่าไปแปดสิบครั้งแรกเราจะมาหรือยังไง อุ้ยได้แล้วคุณผู้ชมถ้ามันแตกกันสองอันเวอร์นะ อ่าเลิศ เลิศ อ่า ยังไง เอออีดอกทองแตกไม่ไหว อุ้ยคุณผู้ชมเกมนี้ค่อนข้างที่จะง่ายเหมือนกันนะคะดูง่ายค่ะถ้าไหลแล้วไหลเลยฉันบอกไว้เลยเกมนี้ไหลแล้วไหลเลย เออให้มันแตกลงมาอีกแตกอีกอ่าไม่แตกเออ เอออ่ะเงียบเลยนะคะ อยากเงียบค่ะคุณผู้ชมเอาใจช่วยด้วยค่ะ เออเอา ระเบิดไปเลยสิคะสามร้อยสิบบาทค่ะ สักครู่นี้นะคะเออเนี่ยคุณผู้ชมต้องระเบิดแบบนี้แล้วมันจะได้จรวดมาอีกเอาระเบิดอีกแล้ว อ่าได้อีกแล้วจรวด พุ่งต่อยังไงเลิศได้อีกแล้วเก้าสิบ เออหกสิบคุณผู้ชมสี่ร้อยห้าสิบห้าระเบิดสองนะฮะช็อกโกแลตโอ้ระเบิดสองก็คูณไปเลยสิคะวงกว้างมันจะยิ่งใหญ่โตค่ะเอาช็อกโกแลตอีกแล้วคุณผู้ชมอุ้ยคุณผู้ชมเลิศอ้าวคุณผู้ชมเห็นลูกอมอันใหญ่ๆสีแดงไหมคะตัวนั้นระเบิดเหมือนกันค่ะเออ เลิศเลิศมากคุณผู้ชมไปต่อค่ะ เออสี่สิบแล้วคุณผู้ชม ไปต่อจ้าอ่าจรวดยั่วไม่ไหว เอาได้อีกแล้วค่ะหกสิบค่ะเปลี่ยนหน้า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 เลิศไม่เปลี่ยนแล้วจ้าไปต่อ เออยังไงเออเงียบเลยอีดอกทอง ห้าพันหนึ่ง ยังไงเติมไปห้าพัน อ่าเลิศได้ละได้ละอ่ะเดี๋ยวจรวดมาช่วยละ จรวดมาเริ่มเลิศ เอออ่ะ มาละเออสีเหลืองเวอร์นะอ่ะคุณผู้ชมสกูตเตอร์เข้าแล้วค่ะแล้วก็มีตัวระเบิดมาจาก ลูกอมมันใหญ่ด้วยเออปังเลิศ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 เข้าฟรีเลยค่ะสิบครั้งไปกันเลยไหมไปกันเลยแล้วกันไป เนี่ยฮะเออเลิศ เลิศคูณสองคุณผู้ชม คูณสองเอาได้อีกแล้วคูณสองค่ะคุณผู้ชมมาละระเบิดมาละเดี๋ยวระเบิดมาละระเบิดมาปุ้งเลิศร้อยสามห้าคุณผู้ชมคูณสองไปเลยค่ะสามร้อยเจ็ดสิบค่ะ อ่ะคุณผู้ชมช็อกโกแลตมาอีกแล้วนะคะ ไปต่อค่ะเออสองร้อยสี่สิบว่าไปสี่สิบบาทเข้าอีกแล้วคูณสองแปดสิบ เลิศมากเกมนี้ดูง่ายเวอร์ได้ง่ายเวอร์ ไปต่อโดนัทไหมอ่าไม่ได้ช็อกโกแลตไหมโอ้โดนัทช็อกโกแลตเวอร์มาหมดเออช็อกโกแลตมาหมดลูกอมมันใหญ่ลูกอมโบตันยาสีฟันคอเกตซาบูวิเศษปากกาเป่ายิงฉุบเออ ยังไงเงียบเลยนะคะเอออ่ะ อ่ะ เอา สามครั้งสุดท้ายค่ะไปค่ะ เอาอีดอกหายไปเลยสองเม็ด เออได้อยู่ อ่ะยังไง ห้าสิบโอเคจรวดมา ปังร้อยแปดสิบนะคะคูณสองเป็นสามร้อยหกสิบ สี่ร้อยหกสิบค่ะตามสู้อ่ะ total win เท่าไหร่คุณผู้ชมดูเลยดูเลยจะจ่ายเห็นสามพันสี่ร้อยแปดสิบบาทยั่วไม่ไหวไปต่อ เออตอนนี้เครดิตขึ้นมาอยู่ที่เท่าไหร่คะคุณผู้ชม แปดพัน กว่าบาทนะคะเดี๋ยวเปลี่ยน bet ดีกว่าเพื่อความหมาน นะคะเปลี่ยนดีไหม ยังไง สักสองร้อย สักสองร้อยขอบอกตรงตอนนี้ แปดพัน นะคะ อ่ะแปดสิบครั้งไป เริ่มเริ่มมาเลย อ่ายังไง เงียบอ่ามาแล้วร้อยยี่มาแล้วร้อยยี่มาแล้ว เงียบ อ่าแปดสิบมาละ เออคุณผู้ชมอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าแล้วเข้าแล้วเลิศแปดสิบเลิศ เลิศร้อยห้าสิบเลิศคุณผู้ชมได้จรวดมาอีกแล้วค่ะเออไป อ่ายังไงเจ็ดร้อยสิบนะเมื่อสักครู่หนึ่งร้อยจรวดมา จรวดมาเป็นสามร้อยเก้าสิบเป็นสี่ร้อยเก้าสิบโอ้โหสีเขียวมาอีกคุณผู้ชมระเบิดมาละ candy สองร้อยสิบบาทนะคะ เมื่อกี้ลูกอมโบตันนะคะเลิศ เลิศร้อยยี่สิบมา สี่ร้อยสี่สิบค่ะเมื่อสักครู่นี้หนึ่งร้อยค่ะจรวดมาอีกแล้ว เออบินไปอีกค่ะร้อยสี่สิบเป็นสองร้อยสี่สิบค่ะเออเลิศ ไปค่ะเลิศ เลิศ เลิศมากสองร้อยเก้าสิบนะคะ ไป ไป เลิศเลิศคุณผู้ชมไปต่อค่ะอย่าหยุดค่ะเลิศหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเลิศ แล้วก็ไป candy ห้าร้อยห้าสิบเลิศไปไหวเออร้อยหนึ่งปังมากไม่ไหวโอ้โห ปังมาก ปังขอร้องขอร้องอย่าหยุดอย่าหยุดบินจรวด อ่ะแปดสิบ เออยังไง ขอร้องอย่าหยุดเออหนึ่งร้อยจรวดมาบอกแล้วว่าขอร้องอย่าให้จรวดปล่อยเออร้อยแปดสิบสองร้อยแปดสิบแล้วคุณผู้ชม ไปต่อที่ร้อยยี่สิบตานี้ อีกหนึ่งร้อยเป็นสองร้อยยี่สิบจรวดมายั่วอีกสามร้อยสี่สิบค่ะ ห้าร้อยหกสิบไปเลยสิคะ เออยังไงไปต่อหมุนต่อค่ะ เบ็ดสองร้อยคุณผู้ชมอย่าไปกลัวต้องตามนะคะ เออถ้ามันไหลก็คือต้องตามอย่าไปยอม ไม่งั้นเดี๋ยวเราตบ ร้อยสิบค่ะ ตอนนี้นะคะจรวดมาอีกสีฟ้าเปลี่ยนเป็นช็อกโกแลตใหญ่สามร้อยเก้าสิบเออเป็นแปดร้อยยี่สิบบวกอีกหนึ่งร้อยเป็นเก้าร้อยยี่สิบจรวดมาไหมจรวดมาอีกเลิศคุณผู้ชมสองร้อยแปดสิบเป็นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบค่ะ ปังมากพี่สาว เออยังไงต่อ สี่ร้อยโอ้โหดอกนี้เน้นๆเลยค่ะ จรวดมาอีกสี่ร้อย สองร้อยสิบบาทเป็นหกร้อยสิบโอ้โหเป็นโอ้โหลูกอมโบตันยาสีฟันคอเกตมาแล้วเออ สุดศาสตร์ประหลาดบอกเนี่ยฮะเออไป เออยังไงคุณผู้ชมเหลือ เก้าพัน มันก็ไม่ได้นะ ใส่เบ็ดสองร้อยต้องขึ้นมาเป็นหมื่นแล้วนะขอร้องละ ให้ขึ้นมาเป็นหมื่นละ เดี๋ยวมีหนาวเลยอ่าไหลแล้วคุณผู้ชมไหลแล้วลูกอมโบตันยาสีฟันคอเกตร้อยหกสิบ เออห้าร้อยสี่สิบเมื่อกี้โดนัท บวกเป็นจรวดตามมาจรวดยิงสองร้อยสิบ นะคะเออไปต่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 ออย่าหยุดเออขอร้องอย่าหยุดจรวดต้องมาจรวดต้องเข้าอย่าไปแผ่ว อย่าแผ่วค่ะพี่สาว หยุดก่อนเลยค่ะตอนนี้ หกพันห้าร้อย ค่ะใส่ไปห้าร้อยค่ะไม่ไหวค่ะเกินต้านขอร้องโมโหแล้วนะเออสองร้อยไปเลย สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทจรวดยิงมาปุ้ง ปุ้งเมื่อกี้ได้สองร้อยนะจรวดมาอีกเจ็ดร้อยห้าสิบเป็นไงมึง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วอีดอกทอง อ่ะอย่าไปกลัวเลิศ ช็อกโกแลตสองไปเลยสิคะห้าร้อย ห้าร้อยไปเลยสิคะเออเจ็ดร้อยห้าสิบคุณผู้ชมห้าร้อยกับเจ็ดร้อยห้าสิบเลิศแปดร้อยค่ะสีเหลืองสามร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะหุยแม่งไหลมาเรื่อยๆเลยว่ะอีดอกทองไม่ไหวแล้วไปจรวดยิงจรวดยิงเออ หนึ่งหมื่นแล้วค่ะตอนนี้เครดิตหนึ่งหมื่นละอะยังไง โอ้โหลดไปอีกแล้วไม่ได้เอาคืนขออีกดอกขออีกดอกขออีกดอก โอ้โหดอกเนี้ยเต็มเต็มโอ้โอ้โหเลิศลูกอมโบตันมาอีกแล้วค่ะยาสีฟันคอเกตสบู่วิเศษปากกระเป๋ายิงฉุบเลิศฉุบของจริงเจ็ดร้อยห้าสิบ โอเคเครดิตเป็นหมื่นแล้วคุณผู้ชมลูกอมโบตันอีกแล้ว อมโบตันสี่ร้อย สี่ร้อยลูกอมโบตันนะคะเออ เอาอีกห้าร้อยห้าสิบ หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยค่ะหมื่นสองแล้วค่ะคุณผู้ชมลูกอมโบตันมาไม่ไม่หยุดเลย ตอนนี้นะคะโอ้โหมาอีกแล้วสีฟ้าลูกอมสีฟ้าหยุดไหมคุณผู้ชมอึ๊บโอ้โหได้อีกแล้วกลายเป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเบิดตุ้มกลายเป็นโกโก้คันค่ะ โอเคหมื่นสามแล้วคุณผู้ชมหมื่นสามหมื่นสี่แล้วว่าโอ้โหสีเขียวมาต่อเนื่องค่ะจรวดยิงไหมยิงแล้วเลยยิงเลยยิงเลยเออแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท โอเคคุณผู้ชมนะคะ bet ห้าร้อยตามทุนได้กลับมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทลงทุนไป ห้าพัน บาทเท่ากับว่าบวก หนึ่งพัน เอ้ยบวก หนึ่งหมื่น บาทไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะเล่นให้ดูเป็น Candy Crush นะคะใครอยากรวยอยากปังนะคะกดดูเลยนะคะแล้วก็กดเข้าลิงก์ไปได้เลยว่าใครอยากเล่นอะไรก็เลือกได้เลยลิงก์ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้บวก หนึ่งหมื่น นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย กรู